สวัสดีค่ะ พบกับออมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบพรอันประเสริฐ ให้กับคุณนะคะ พรนั้นคือเรื่องอะไร เรามาดูกันนะคะ The Lover นะคะ เป็นความรักที่คุณจะถูกตาต้องใจเป็นอย่างมากนะคะ เป็นความรักที่มีความตรงใจ มีความพึงพอใจของคุณ สำหรับคนที่มีคนรักคู่รักอยู่แล้วนะคะ จะยิ่งรักกันแน่นแฟ้นมากขึ้น อย่างที่คุณจะแปลกใจไปเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เอาใจใส่คุณมากๆ ราชาถือไม้เท้านะคะ King of Wands บางคนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ เจ้าของธุรกิจนะ ธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆ งานทางไกลงานออนไลน์จะยิ่งเด่นมากๆนะคะ รอข่าวทางไกลคุณจะได้รับนะคะ สิ่งไหนที่คุณติดขัดหรือว่าสิ่งไหนที่คุณรออยู่ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะ คุณจะสามารถออกจากตรงนี้ได้ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอยมานานมากๆนะคะ หรือคุณกำลังจะได้ออกจากสิ่งที่คุณติดอยู่ตรงเนี้ยมานานมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องใดๆก็แล้วแต่ความท้าทายอุปสรรคเรื่องใดก็แล้วแต่คุณกำลังจะผ่านพ้นไปค่ะ The Empress ชีวิตของคุณนะคะกำลังเจริญรุ่งเรืองนะ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีมากมีน้อยหรือสถานการณ์คุณจะเป็นเช่นไร ชีวิตคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ The Empress คือความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขกายสบายใจนะคะ กินดีอยู่ดี มีความสุขความสบายใจนะคะ ความสบายกาย มีคนดูแล ไม่ว่าจะเป็น ลูกน้องบริวารสามีนะคะ โอ้เรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะ บอกแล้วว่าใครที่ทำงานธุรกิจของตัวเองนะคะ ธุรกิจของคุณกำลังเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ หรือแม้แต่ใครที่ทำงานประจำนะคะ คุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เงินได้โบนัสโอ้เป็นที่พอใจมากๆ และถ้าคุณนะจัดการเงินก้อนนี้ดีๆนะคะ เงินก้อนนี้จะสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณเลยนะคะ เป็นฐานชีวิตของคุณเลยนะคะ มันเป็นจุดแห่งการเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคุณ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ความรักความสุขความสมหวังก็เช่นกันนะคะ คุณกำลังจะได้พบรักที่ดี ความรักที่ดี ความรักที่คุณปรารถนา โอ้คลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ความรัก ความสุข ความสมหวัง ความมั่งคั่งร่ำรวย ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ชีวิตคุณจะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้น คลิปนี้พลังงานสุดๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ น้อมรับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวัง มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ